คนเยอะมากนี่มันข้าวแกงร้อยคิวชัดๆแล้วปาดนะครับบุกร้านครัวคุณภาข้าวแกงปักใต้ร้านนี้เป็นร้านเชลชวนชิมด้วยนะไม่แปลกใจเลยเพราะคิวเยอะมากผมได้คิวที่แปดสิบหกนะแต่ว่ารอไม่นานนะครับที่นี่เขารันคิวเร็วมากๆไม่ถึงสิบนาทีก็เป็นคิวผมแล้วมาเริ่มที่เมนูโปรดของผมปลาผัดพริกไทยดำรสชาติกลมกล่อมหอมพริกไทยดำทุกคำที่กัดเลยครับเมนูต่อไปผัดหอยกระพงรสชาติจะคล้ายผัดกะเพรานะครับจะมีความเผ็ดนิดๆนัวๆจัดจ้านหน่อยๆตัดกับรสชาติหอยนะกุ้งหวานที่นี่นะเขาตัวใหญ่มากแต่เป็นตัวใหญ่ที่ไม่แข็งนะกัดไปแล้วนุ่มนะกินเพลินมากๆอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีของทางร้านนะครับก็คือปลาดุกผัดพริกแกงนะครับเครื่องแกงเนี่ยซึมลงไปในเนื้อปลาดุกกัดส่วนไหนเนี่ยก็ได้รสชาติของเครื่องแกงปกติมาร้านนี้นะครับผมจะสั่งข้าวสองจานนะแต่วันนี้ขอสั่งแค่จานเดียวจะให้ลองกินอย่างอื่นอีกนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบกินกระเทียมนะต้องสั่งเมนูนี้เลยครับหมูทอดกระเทียมนะครับกระเทียมเนี่ยขอเพิ่มได้ด้วยนะกระเทียมที่เนี่ยเขาทอดมากรอบมากแถมไม่มีรสชาติขมเลยด้วยพะแนงก็เอาเรื่อง
อร่อยมาก อร่อยมากๆโอ้ยอย่างใหญ่กุ้งหวานน่ะ ซึมลงไปในเนื้อปลาดุกเลยนะ ดีมากๆ หอมกระเทียมเยอะๆ กระเทียมตรงเนี้ย เนี่ย โคตรดี